งามค่ะงามหลาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี พี่น้องเบิร์ดสุภูสุคนค่ะ ยังจำได้ไหม ผู้หญิงหน้าตาตลก เคยเป็นโคศก ตอนนี้มาอยู่น้ำยูทูบเบอร์
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราสองคนอยู่ที่มันดิฟนะคะ พระธาตุขามแก่นนะคะ ร้านคาแวร์คาเฟ่นะคะ
ค่ะ
น้องบุ๋มนะคะ วันนี้เขาจะมา present อะไรนะนะคะ ขอเชิญมอบเวทีให้เลยนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องนะคะ มื้อนี้ที่เห็นเอาของข้ออยู่นี่ฮ้อนๆคือของข้อค่ะ มันบ่ได้เกี่ยวกับว่าฮ้อนหรือบ่ฮ้อน ถ้าฮ้อนเฮาก็ต้องเฮ็ดจังซี่ค่ะพี่น้อง มันเป็นการที่ ห่มห่อก็ได้ค่ะหน้าฮ้อน หรือว่าเฮาสิเฮ็ดเป็นเสื้อก็ได้นะคะผ้านี่สามารถเฮ็ดได้เบิดทุกอย่างมื้อนี้มา present ผ้าแล้วล่ะค่ะ เพราะว่า มีชีวิตที่ดีกว่าเก่านะคะ ถามว่าตอนนี้รวยหรือยังบ่บ่ทันได้รวยค่ะ แต่ว่าตะกี้มันทุกข์มันลำบากมันยากมันแค้น อยู่ได้เพราะความศรัทธาอีหลีเด้พี่น้องค่ะ เพราะว่าตอนประมาณเท้าความเนาะค่ะ ประมาณ3-4 ปีที่แล้วเนาะพี่เคเนาะ
จ้า
พี่เคกับพี่จาเนี่ยค่ะ เปิดร้านตำบักหุ่งค่ะ พี่น้อง ลงทุนกับว่าเห็นทุนดอก มันบ่เหลือ <laughs> มันบ่เห็นหยังค่ะ มาที่นี่ ตอนนั้นนะคะลุ่มๆดอนๆในชีวิต มือละ5 บาท10 บาทก็ยังสิบ่ย่างดอกค่ะพี่น้องนี่เป็นเสื้อก็ได้ ทั้งสี่นะคะ ลุ่มๆดอนๆอีหลีชีวิตอันมื้อนี้สิมาบอกให้ฟังดอก ย้อนบารมีอีหลีค่ะย้อนบารมีความศรัทธาความเชื่อเนาะจนกลายมาเป็นผ้านาคราชแบรนด์ของพี่เคซีนะคะ นิสาเป็นคนที่ทดลอง ทุกสีทุกผืนนะคะ ที่พี่เคซี่ทำแบรนด์ขึ้นมาตั้งแต่ที่แรก ครั้งแรกเนาะพี่เคเนาะสีขาวเนาะ
ใช่ค่ะ อืม
สีขาวค่ะพี่น้อง
อืม
ที่แรกสีขาวนะคะ
สีปฐมสีขาว
รู้สึกว่าบัดยามเฮาห่มไปแล้วเฮา รู้สึกดีไหมคะเพราะว่าเฮาเชื่อไหมคะมันทำให้บัดยามเฮาเข้าวัดเฮาก็รู้สึกสบายใจเฮารู้สึกบ่โป๊บ่หยังสมมติว่าหนูใส่กางเกงขาสั้นแบบนี้ใช่ไหมแต่พอเวลาเราไปนั่งที่ไหนก็ตาม เขาสามารถปกปิดส่วนที่มันโป๊ได้เด้
ใช่ค่ะเห็นไหมคะอืม
ไม่ว่าจะเป็นบ่ว่าจะเป็นสีขาวหรือว่าสีอย่างไรสักถ้าสีขาวเอาไปวัดนี่จะเหมาะมากๆนะคะ
อืม ค่ะ
แต่ว่าถ้าเป็นสีพวกเนี้ยค่ะ หน้าหนาวนี่
เออสวยเออ
คุณไม่จำเป็นต้องใส่เสื้อกันหนาวเลย จะบอกให้ ว่าจำเป็นต้องใส่เสื้อกันหนาวเลยพี่น้อง ใส่แบบเนี้ย คือมันดูมีคลาสนะคะผ้ามันเกรดมันคนละแบบไหมคะถามว่ามันแพงไปไหมสำหรับหลายๆคนนิสาบอกเลยว่ามันอาจจะอยู่ในราคาที่คิดว่ามันสูง แต่ว่าที่จริงแล้ว พอเราใช้จริงๆแล้ว มันคุ้มค่าไหมคะพี่น้องมันเอาไปเฮ็ดอิหยังก็ได้เฮ็ดเป็นสินก็ได้เด้
บารมีองค์ปู่นาคราชนะคะประสิทธินะคะทุกท่าน
แมน แมนค่ะ เฮ็ดเป็นสินจังซี่ก็ได้เด้พี่น้องมันงามคือกัน
กว่าจะได้ผืนหนึ่งก็ตั้ง3 วันนะคะ แล้วก็มาหมักโคลนเป็นผ้าหมักโคลนนะคะ ไม่ใช่ผ้าย้อมนะคะ เป็นหมักโคลนนะคะ
กันโป้ก็ได้สวยค่ะ
ค่ะ เป็นผ้าหมักโคลนนะคะ เห็นไหมทำได้หลายแบบ
ผ้าเนื้อนิ่มจริงๆค่ะบ่ว่าสิเป็นรุ่นแรกหรือรุ่นใดนะคะพี่น้องเบิ่งไล่ผ้ามันละเอียดอีหลีนะคะ เพราะว่าเขาทอด้วยความใส่ใจ
ลายน้ำลูกแก้วลายเล็กนะคะ
แรกๆสมัยแรก ๆที่ทำน่ะ สีมันอาจจะยังไม่เสมอแต่ถามว่าสีไม่ตกเลยนะคะ
ใช่
ถึงสีบ่เสมอกับซางไม่ตกสีที่สาใช้ก็คือสีเขียว
ค่ะ
สีเขียวเอียงกับพี่แค่สีเขียวออกครีมมากสีเขียวมา
มันเป็น สีเขียวขึ้นมามันเป็นผ้าหมักโคลนมันจะทำยากกว่าผ้าคาม
สวยมากผืนนั้น
ค่ะ
สวยมากตอนนี้ก็ยังใส่โฮมใส่นอนคือแบบนี้เฮาบ่อยากห่มผ้าน่วมหนาๆไหมคะพี่น้องเฮาใส่ผ้าห่ม
ค่ะ อันนี้ผืนที่เท่าไหร่ ผืนที่เท่าไหร่นี่
อันนี้ผืนที่5หรือที่6ก็ไม่รู้จำไม่ได้นี่แหละประมาณผืนที่6
ค่ะนะคะ
ค่ะ
กว่าจะได้เป็นผ้าออกมาตอนนั้นเราก็ขายของด้วยกันที่บ้านน้องเคซี่เนาะ
แมน มันถูกมันยากอีหลีเด้บัดพ่อแมน
ขายของแล้วก็ร่วมสร้างองค์ปู่ด้วยกันด้วยเนาะ อืม
ร่วมสร้างองค์ปู่ค่ะพี่น้องหลังจากนั่นแหละหลังจากสร้างองค์ปู่แล้วมีผ้านี้มาเด้อชีวิตเปลี่ยนเลยค่ะพี่น้องจากเป็นแม่ค้าขายลูกชิ้นเนาะ
แมน แมน ค่ะ
จากเป็นแม่ค้าขายขนมตะโก10 บาทพี่น้องกำไร
นี่มันก็จะห่มสองคนก็ได้
บ่พอ3 บาทดอกอีหลีเว้าซื่อจ้ะ
แม่เห็นไหมคะนี่เห็นไหมคะนี่
พี่แค่ขายแต่บะฮุงของละ150ก็จริงแต่
อืม
กำไรเหลืออยู่10 บาท
มันก็ห่มได้สองคนเลยค่ะ FC นี่นะคะ
บัดยาม
ก็ ต
ผู้บ่าวกับผู้สาวห่มจังซี่ก็ได้
อนที่ขายส้มตำด้วยกันที่บ้านนะคะ แล้วก็เราก็สร้างองค์ปู่ด้วยกันใช่ไหมคะ แล้วทีนี้องค์ปู่สำเร็จแล้วจึงเกิดมีผาขึ้นมานะคะ แล้ววันนี้ก็คือนะคะ FC ทั่วโลกได้รู้จักช่องนาคราชแบรนด์ Official นะคะ ก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะกับว่ามันมาตามถามว่าตามท้องตลาดมีไหมมันอาจจะมีแต่หนูไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนนะคะ แต่ว่าของเรามันเป็นผ้าทอมือทอคนหนึ่งผืนนี้ก็คือ3 วัน3 วันทอได้ผืนหนึ่งแล้วก็มาหมักโคลนหมักโคลนเป็นสีม่วงคือ
มันนิ่มดี
มันจะทำยากนะคะ แล้วมาฝันผ้าฝันชายผ้าทั้งสองข้าง
นี่ค่ะมันละเอียด
ข้างละ 300 300อันเลยนะคะ เป็น600นะคะ600อันแล้วก็มาเห็ดทำสีนะคะ คือหมักโคลนเป็นสีม่วงซักก็ผ้าไม่ตกนะคะ
มัน เป็น handmade เนาะ
ใช่เป็นงาน handmade นะคะ
ซักบ่ตกอีหลี
เป็นงาน handmade นะคะ
สีบ่ตกเลยค่ะแม่นสิเจ้าสิตากไว้แดดก็บ่ตก ตอนนี้ใส่มาปีสองปีแล้ว
แต่มันก็ขึ้นอยู่กับอายุการใช้งานของเราด้วยนะคะ
ไม่ถ้าเรารีดไฟแรงไปอาจจะทำให้สีซีดลงมานิดนึงแต่ใส่แล้วมันจะเป็นเหลี่ยมๆไหมมันจะแบบ ผ้าตัวนี้นะคะยิ่งรีดยิ่งสวยบอกเลยจริงๆยิ่งรีดยิ่งสวย
มันจะมีน้ำยารีดผ้าเหมือนร้านรีดผ้าเขาทำน่ะมัน
อัดกรีดบ่
จะแจ้งตัวนิดนึงเออนั่นแหละ เห็นไหมคะนี่ก็คือเห็นไหมคะ
อย่ารีดผ้าเรียบ
เห็นไหมคะพื้นใหญ่มากนะคะอันนี้ดิสาก็ไปผืนที่5แล้วนะคะ
ประมาณนี้ค่ะ
ก็อุ่นเออท่านี้สวยท่านี้สวยท่าเมื่อกี้สวยเออผืนใหญ่หนึ่งสองสามเดี๋ยวให้มันลงมาปกขานิดนึงเออหนึ่งสองสามอย่าเพิ่งติงนะ
แต่สวยที่ครับมันมาก
หนึ่งสวยมากค่ะอู้สวยสวยมากค่ะนะคะดิสาฝากช่องดิสาด้วยนะคะ
นิสาฝากติดตามไม่ได้ค่ะพี่น้องคันผู้ใดเล่น Facebook ก็บุญนิสาแฟนเพจนะคะเล่าข่าวนะคะมีเรื่องเล่าข่าวกาวอหย่างนิสาบอกได้นะคะ นิสาเป็นส่วนหนึ่งของสมาชิกสื่อมวลชนจังหวัดขอนแก่นนะคะพี่น้องคะมีข่าวมีการเล่าอย่างเดี๋ยวบอกผ่านทางนั้นเลยนะคะหรือว่าจะเป็นลิสาล็อกแอนลำนะคะ Facebook นะคะติดตามได้เลยนะคะขอบคุณหลายๆค่ะ
อันเพลงง่ายๆวางได้กะ ฝากผลงานไหม
อ๋อผลงานเพลงกำลังสิออก อีกนะคะตอนนี้คือเฮ็ดไปเรื่อยๆเพลงเอียงก่อน ไอ้ผัวมันเป็นหมูกระทะนะคะเข้าไปเบิ่งได้ใน Facebook นะคะพี่น้อง
ล่ำเป็นบ่ล่ำเป็นบ่ ก่อนล่ำวางไหน
เปิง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 
ก่อนล่ำวางไหนพี่น้อง
คนที่มีรักเดียวใจเดียวให้คนลือลั่น ผ่อนได้อยู่ <laughs> พอได้บอก
ขอบคุณนะคะก็ขอบพระคุณมากๆนะคะวันนี้ จบคลิปแล้วนะคะเราก็จะไปออเดอร์เมนูนะคะสวัสดีทุกท่านเลยนะคะเดินแบบนะคะนี่ค่ะ ขอบพระคุณนะคะที่สาก็อุดหนุนผ้าคลุมไหล่เป็นผืนที่5แล้วนะคะ ศรัทธาบารมีศรัทธาพามั่งมีตอนนี้เราอยู่ที่ร้านผ้าแวร์คาเฟ่นะคะ นี่นะคะบรรยากาศตอนเย็นๆสบายๆเดี๋ยวหนูก็เอิญโมเอิญพัวออกมาสักนิดหน่อยหอยสั่ง สวัสดีทุกท่านนะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็นะคะให้ดูบรรยากาศของผาแวอยู่บ้านน้องเคซี่เองนะคะห่างไม่ถึงโลประมาณโลหนึ่งนะคะทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามน้องเคซี่นะคะเห็นไหม นะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย งาม ได้ โอเค